การดูแลบำรุงแม่หมู หลังหย่านมนะครับ เพื่อให้แม่หมูของเรา เป็นสัตว์เร็วขึ้นนะครับ มีอยู่หลายวิธีนะครับผม แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกใช้วิธีไหนนะครับ ส่วน ของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการ ปล่อยให้แม่หมูออกมาเดินเล่นนะครับ ตรง ที่กว้างๆบริเวณมีสนามหญ้านะครับ สนามหญ้าแล้วก็ให้เขาได้เล็มหญ้าได้กินหญ้า ได้เดินเล่นวิ่งเล่นนะครับ ที่สำคัญนะครับ หมูป่านะครับ เขาชอบ เล่นตมนะครับ มันต้องมีหนองน้ำเล็กๆนะครับ เพื่อจะให้เขา ได้ผ่อนคลายนะครับ ในการที่จะไป นอนเล่น หลังจากที่ออกไป เล็มหญ้า เล่นตมเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลา กลับเข้ามาพักผ่อนแล้วครับ สำหรับแม่คำแก้วนะครับ เล่น ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็พอนะครับผม ปล่อยนานกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไป ทำลายข้าวของหมดนะครับผม ต้นไม้ ต้นผัก ต้นกล้วยนะครับ ไม่เหลือแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยไว้นานๆนะครับ ก็ให้เขาเล่นสัก สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ นาทีก็พอนะครับผม เขาก็จะรู้สึกสบายตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ ตัว ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ไปเล่นตมมา ตัวก็เลยยังมอมแมมอยู่ครับ